อาทิตย์สุนทรครับประธาน ค่ายอาสาตะวันยิ้มแฉ่งได้กล่าวถึงที่มาของโครงการค่ายอาสาพัฒนาชุมชนของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ
ครับผมก็ กิจกรรมนี้ประจำคณะสถาปัตย์ของ มหาวิทยาลัยนี้นะครับ ก็ อยู่ได้มาประมาณ 23 ปีแล้วครับ ก็ปีแรกก็จะเริ่มประมาณ 2538 2539 นะครับ พอ 61 มานี้ก็ประมาณปีที่ 23 นะครับ มันเริ่มจาก รุ่นบุกบวกก็คือนักศึกษามารวมตัวกัน 10-20 คน นะครับ แล้วก็ หาที่ออกมาคุยกับชาวบ้าน แล้วถามว่ามีอะไรที่เหมาะสมที่สุดที่เป็นอาคาร แล้วทางค่ายก็เลยได้เริ่มจากจุดนั้นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม